อ่าครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ สำหรับโปรแกรม DS file นะครับ เป็นส่วนเสริมของสมาชิก Vip นะครับ คลิกที่ลิงก์ตามหัวข้อได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า DS file นะครับ ก็จะเจอหน้าตาแอปแบบนี้ครับ ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนการล็อกอินนะครับก็ ดูที่แอดมินทำไว้นะครับ แอดมินจะมี user และรหัสผ่าน ส่งไปให้สมาชิก Vip ทุกทุกท่านนะครับสำหรับ ที่ติดต่อทาง เพจ Facebook นะครับ เป็นการส่งข้อมูลให้นะครับ สมาชิกท่านใดยังไม่ได้ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผ่านทางเพจเท่านั้นนะครับผม เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับล็อกอินก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปที่ห้องต่างๆได้เลยนะครับ ไว้เปิดดูไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าดาวน์โหลดได้นะครับ แต่การดาวน์โหลดใน DS file จะช้ามากนะครับ แนะนำใช้ควบคู่กันไปนะครับ หรือว่าเปิดที่ iPad หรือว่า แท็บเล็ตนะครับ จะใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ เลือกเปิดดูที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะครับ เป็นการใช้งานที่สะดวกนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ยัง ไม่ทราบหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ ไม่เคยใช้ก็ดูคลิปนี้นะครับ เปิดดูและใช้ตามไปได้นะครับ เป็นแอปที่มีประโยชน์นะครับ เป็นส่วนเสริมนะครับ แยกจากเว็บไซต์นะครับ สำหรับเข้าผ่านมือถือและแท็บเล็ตนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเมื่อเราเปิดไฟล์นะครับ ขยายแล้วก็สั่งปริ้นได้นะครับ ดูหน้างานได้นะครับ เหมือนเราอยู่ นอกสถานที่แล้วยังไงนะครับ เราก็ มีเน็ตเราก็สามารถล็อกอินแล้วก็เปิดดูได้นะครับ การค้นหาไฟล์ก็ดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ ย่อขยายดูได้นะครับ แนะนำใช้แท็บเล็ตนะครับ จะดูได้เต็มตานะครับ ขยายได้ ชัดเจนนะครับ การใช้งานนะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเน็ตช้าหรือว่าไฟล์ใหญ่นะก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะสามารถเปิดได้นะครับ เปิดดูเลื่อนได้นะครับ ย่อขยาย เป็น ส่วนเสริมที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาแนะนำนะครับ มีให้ใช้นานแล้วนะครับ แต่ แอดมินไม่ค่อยได้ทำคลิปมาแนะนำนะครับ วันนี้มีโอกาสก็มาแนะนำใช้งานให้ดูนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ เลือกดูได้หลากหลายนะครับ เหมือนเรามีคลังคู่มืออยู่ที่มือถือของเรานะครับ เราเปิดดูได้โดยตรงเลยนะครับ สามารถเปิดดูได้แล้วก็กดดาวน์โหลดเซฟไว้ในเครื่องได้นะครับ ลองเล่นลองใช้ดูนะครับ เมื่อเราใช้คล่องก็จะเกิดประโยชน์สำหรับ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนเว็บเรื่อยมานะครับ เราจะมีสิ่งดีๆมาให้เสมอนะครับ สวัสดีครับผม